ถามต่อมาครับเป็นผู้รับเหมามีเครื่องจักรซึ่งไม่ได้จดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนจำกัดลงทีมบริหารได้ไหมครับ ไม่ห้ามครับ ไม่ห้าม ที่เขาห้ามนะครับเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านก็คือเขาไม่ให้เป็นเจ้าของ สื่อสิ่งพิมพ์ นะครับอันนี้เขาไม่ให้เป็น เขาไม่ให้สมัครสำหรับบุคคลที่เป็น เจ้าของร้านหรือเจ้าของห้างหุ้นส่วนหรือเจ้าของบริษัท สื่อสิ่งพิมพ์ อย่างเช่นเป็นเจ้าของ สื่อเช่นเป็นเจ้าของสถานีวิทยุชุมชนอย่างนี้นะครับอันนี้ห้ามสมัครนะครับห้ามสมัครแต่ท่านที่มี เป็นห้างหุ้นส่วนอย่างอื่นเป็นเจ้าของบริษัทห้างอื่นอย่างอื่นรับเหมาก่อสร้างอะไรก็สุดแท้แต่ก็สามารถสมัครได้ไม่ห้ามนะครับไม่ห้าม มา คำถามต่อมาครับ ผมเป็นเจ้าของร้านโชห่วย และมีเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งจัดโปร คือซื้อหนึ่งขวดแถมมาม่าหนึ่งซอง ทำได้ไหมครับ ทำได้ไหมเราก็ต้องพิจารณานะครับประเด็นแรกก็คือ นะครับ เป็นไปตามที่ท่านพูดไหมก็คือ บริษัทเนี้ยเขาจัดโปร ถ้าท่านซื้อขวดหนึ่งแถมมาม่าหนึ่ง ซองหนึ่งถ้าท่านปฏิบัติไปตามปกติของโปรโมชั่นของบริษัทก็ไม่มีปัญหา ก็ไม่มีปัญหาครับท่านสามารถ ค้าขาย ได้ทำมาหากินได้ แต่ถ้าท่านทั้งขายทั้ง ไม่ไม่ไม่แถมแล้วซองหนึ่งแถมสองซองอย่างเงี้ยโดยมีเจตนาแอบแฝง เพื่อหวังคะแนนนิยมอันนี้มันก็จะเกิดประเด็นละนะครับก็จะเกิดประเด็นนะครับหรือบริษัท ไม่ได้มีโปรอย่างนี้เลยนะครับท่านคิดขึ้นมาเอง นะครับ ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังไปหนึ่งขวดท่านก็คิดโปรขึ้นมา เองของท่านเองก็คือแถมมาม่าไปหนึ่งซองอันนี้ ก็จะสุ่มเสี่ยงนะครับสุ่มเสี่ยง ดังนั้นถามว่า นะครับ ท่านสามารถค้าขายไปตามปกติได้ไหมค้าขายไปตามปกติได้บริษัทมีโปรอะไรท่านก็ว่าไปตามโปรนั้นนะครับการซื้อการขายท่านไม่ต้องไปหาเสียงแต่ถ้าท่านจัดโปรเองของท่านเองเพื่อหวังคะแนน นิยมอันนี้ก็จะสุ่มเสี่ยง นะครับอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อกฎหมายเลือกตั้ง ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องปกติที่บริษัทเขาจัดแล้วท่านก็ค้าขายปกติแล้วก็ไม่ได้หาเสียงอะไรก็ใช้ค้าขายเรื่องปกติก็ไม่มีปัญหาครับก็ยังสามารถดำเนินการได้นะครับ